สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านอยู่กับผม NutYo ใน Summoners War Sky Arena ครับ ห่างหายจากการทำคลิปแนะนำทีมลงดันไปนานวันนี้จะมาแชร์ทีมลง Necropolis ห้วงอเวจีแบบ hard ครับผม เป็นทีมที่ได้เวลาเฉลี่ย สามสิบ ครั้งเนี่ยไม่เกินนาทีแล้ว แล้วจริงๆเนี่ยทีมเดียวกันนี้สามารถไวกว่านี้ได้อีกนะ เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีโอกาสล่มรอบหนึ่งสองรอบอะไรอย่างเงี้ยใน สามสิบ ครั้งนะครับ แต่ได้เวลาเฉลี่ยที่เร็วกว่านี้แน่นอน อันนี้แค่ปรับให้มันตีวิญญาณก่อน มันจะชัวร์มากขึ้น แต่ว่าก็จะช้าลงนิดหน่อยนะ ทีมที่ใช้ครับผม เป็นปืนกล โจ๊ก อินุสองตัว แล้วก็แอสตานะครับผม ทีมนี้บอกก่อนว่าใช้ rune ค่อนข้าง end game ใช้ rune ดูดเลือดสองเซตแบบแรงๆสุดๆด้วยนะ อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปดูแล้วกัน อันนี้ผมค้างหน้านี้เพื่อให้ดูสถิตินะครับ อันนี้ผมลองมาหลายวันแล้วแหละ ค่อนข้างชัวร์และค่อนข้างเสถียรเลยนะฮะ ไปดูกันอ่าแล้วตอนนี้นะครับหลังจากอัปเดตครั้งใหญ่มาเนี่ย เราสามารถดู speed ของแต่ละตัวได้แล้วว่าตัวไหนจะออกก่อน มีตัวเลขขึ้นมานะครับ ใครที่ยังไม่รู้เนี่ย เข้ามาที่ตรงรูปแว่นขยายด้านซ้ายตรง monster แล้วก็เข้าไปตั้งค่าโดยละเอียดนะครับ เลือกโหมดแสดงความเร็วในการโจมตี เท่านี้ก็จะมี speed บอกแล้วว่าใคร speed รวมเท่าไหร่นะ มาเข้าเรื่องกันนะครับผม ตัวแรกครับผมอาบิเกลปืนกลน้ำนะครับ ข้อดีของเขาคือเขาโจมตีได้หลายฮิตมากๆ โดย skill สองเนี่ยตีได้ถึงแปดฮิต แล้ว Necro เป็นบอสที่มีเกราะ เจ็ดแปดฮิตเหมือนกัน มันจะสามารถทำให้ตัวอื่นตีเข้าได้เลยนะครับผม แล้วข้อดีของ เอ ไอ ปืนกลเนี่ย เวลาเจอ monster ตัวเดียวมันจะไม่ใช้ skill นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหายห่วงเลยฮะ เจอบอสไม่ใช้ skill ซีซัวที่ฮิตเดียวแน่นอน skill หนึ่งก็ตีสามฮิตนะครับผม และแถมยังมี lead พลังโจมตีในด่านหนึ่ง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะหน้าที่ของเขาคือคอยทำลายเกราะบอสนั่นเอง ส่วนตัวที่สองครับโจ๊กครับผม โจ๊กเนี่ยที่ผมบอกว่าจะต้องกิน rune แวมไพร์ที่ค่อนข้างแรงมากๆ ก็นี่แหละฮะเอามาใส่ให้โจ๊ก แถมเรื่อง speed เนี่ยต้องออกเป็นตัวแรกด้วยนะฮะเพื่อไว้เคลียร์ wave หน้าที่หลักๆของโจ๊กคือเคลียร์ wave ครับ เพียงแต่ว่าดันนี้มันจะอันตรายตรงที่ golem มืดมันสะท้อน damage ได้ โจ๊กเราสัดสาดไปเนี่ยมันจะตายเองก่อนถึงห้องบอสนะครับผม พอตัวไม่ครบเนี่ยห้องบอสมันอาจจะดึงแอสตาไป ซึ่งคราวนี้ก็จะลำบากเลยนะโจ๊กที่ใส่ก็เป็น rune ดูดเลือดนี่นะฮะ stat ประมาณนี้ ผมลอง test และ stat ประมาณนี้มี lead เป็นอาบิเกลเนี่ยเคลียร์ wave ได้นะครับ แต่อินุกามิอาจจะต้องใส่ไฟสักเซตหนึ่ง แล้วก็ artifact ของโจ๊กเนี่ยอาจจะต้องเน้นเพิ่ม damage เพิ่มเติม attack อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อให้มันแรงขึ้น ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเคลียร์ wave ไม่ตายมันก็จะช้าลง แต่จริงๆเคลียร์ wave ไม่ตายก็ไม่เป็นไรนะ ช้าลงนิดหน่อยเพราะว่ามีอินุเก็บได้ครับอินุไฟ ยังไง เอ ไอ โจ๊กมันไม่ได้ปา skill สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว อ่าฝั่งขวาครับผมก็เนี่ยเพิ่ม Attack แล้วก็ crit dam skill สาม นี่คือโจ๊กนะฮะ น่าจะทำ rune ยากพอสมควรเพราะเป็นดูดเลือดด้วย แต่ถ้าทำได้บอกเลยว่าคุณจะฟาร์ม Necro ได้แบบสุดมัน อ่าแล้วก็ราออกครับผมหรือว่า อินุกามิไฟ ก็ใส่เป็น อี เอ็กซ์ Will นะฮะ อ่าแล้วก็ลืมบอกไปส่วนใหญ่เนี่ย ควรจะใส่วิวกันให้หมดนะ เพราะอะไรเดี๋ยวลองไปดูใน wave แล้วกันอ่ะอินุไฟครับ เน้น damage crit rate ร้อยแล้วก็มี crit dam จริงๆ ถ้ามีแม่นยำติดเอาไว้ มากกว่านี้หน่อยก็จะดีมากๆเลย อันนี้ผมไปเสริมแม่นยำจาก artifact เอา เพียงแต่ว่า skill แรกมันก็ เกราะแตกไม่ร้อยด้วย นะฮะก็เลยหวังผลจากเกราะแตกจากอินุน้ำแทนครับ อันนี้ อ่าอินุกามิน้ำครับผมใส่ shield หนึ่งเซต จริงๆแล้วถ้าเราทำโจ๊กดูดเลือดได้เนี่ย อาจจะไม่ต้องใส่ shield ก็ได้นะ ผมใส่เป็น shield will แล้วก็ไฟ อ่าอาจจะต้องทำ def เยอะหน่อยนะครับผมสักประมาณเนี่ย สองพันสี่ร้อย แล้วมันถึงจะสามารถลากครบสี่ตัวได้ ใน buff กิลเต็มนะฮะ ตึ๊บ เนี่ย แล้วก็ artifact เพิ่มแม่นยำ skill หนึ่งนะฮะ จริงๆผมอยากให้แม่นยำมันเยอะกว่านี้นะ <laughs> จริงๆไอ้พวกค่า crit rate อะไรเนี่ยไม่สำคัญเลยสำคัญแค่ ลำดับการออก speed ค่าความแม่นยำนะครับ แล้วก็ใส่ วิวหรือเปล่า และตัวสุดท้ายครับแอสตา แอสตาตรงนี้ผมใส่เป็นดูดเลือดเคาน์เตอร์นะ ทำ damage ให้เยอะๆที่สุดนะครับผม แอสตา เอามาทำ damage เวลาเพื่อนๆเจาะเกราะบอสได้แล้วเนี่ยแอตตาจะยิงบอสแรงมาก ยิงมอนเคลียร์ทางอะไรเงี้ย แอตตาทำได้หมดครับ skill หนึ่ง skill สอง skill สองนี่ยิ่งแรงเลยนะ ที่ความแรงของแอตตามันเพิ่มก็เพราะว่า เนี่ยฮะ passive ของเขา อ่ะ ตอนนี้แล้วก็ลำดับ speed ครับ ตามที่เห็นเลยโจ๊กออกเป็นตัวแรกนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แล้วจะเห็นว่า ไออาบิเกลหรือว่าปืนกลน้ำเนี่ยมันเท่ากับอินุ แต่ว่าถ้าเราวางไว้เขาตัวแรกเนี่ย เขาจะออกก่อนนะครับผมก็จะเป็น โจ๊กอันดับหนึ่งอาบิเกลอันดับสองอินุไฟอันดับสามเผื่อเวลาโจ๊กไม่สาด skill สาม ปืนกลน้ำมันจะเปิดเกราะหมู่อะไรพวกเนี้ยแล้วอินุจะไล่เก็บเคลียร์ทางได้อยู่นะฮะ อันดับสี่จะเป็นอินุน้ำแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นแอสตาครับผม ไปดูกันฮะ mechanic เป็นยังไงชึบ เนี่ยโจ๊กสาดเห็นปะ ถ้า damage เราถึง มันก็วูบเดียวหายครับ เนี่ยโอ้โหอันนี้ perfect ว่ะโชว์โชว์ แต่ตรงนี้ฮะมันจะไปเสียเวลานิดนึงตรงที่เราจะตีวิญญาณ เพื่อที่จะพาโจ๊กกลับมา เนี่ยแล้วถ้าเปิดเกาะไม่ติดมันจะใช้ turn เยอะ มันก็จะเสียเวลาพอสมควรนะ อ่าเนี่ยยิงแปดฮิตเกาะแตก อือหือ น่าจะต้องโดนดึงอีกรอบ <laughs> ไม่ถึงขั้นโดนดึงอีกรอบอะ สามทีเนี่ย skill มันจะกลับมาแล้วมันจะใช้ได้แล้วแต่ว่าเราจะเคลียร์ได้ก่อนนะ อันนี้น่าจะเกือบนาทีนึงปะเนี่ยดีนะเนี่ยเคลียร์ wave ไว เคลียร์ wave ไวแต่มาช้าตรงห้องบอสนะ มาอ่าอันนี้ยังยังโชว์อยู่ยังสาดอยู่ อ่าเห็นปะถ้ามันเปิดเกาะได้ปุ๊บเนี่ยแอตตาจะยิงทีเดียวหายครับ อ่ะขออีกรอบนึงอันนี้ที่ใส่วิวครับเพราะว่าบางทีโจ๊กมันทะลึ่ง skill สอง ถ้าไม่ใส่วิวตัวไหน stun ไปนี่จะยุ่งเลยนะ อันนี้เกาะไม่แตกอีก <laughs> ถ้าเกาะแตกเมื่อกี้แอตตายิงมันจะหายไปเลย แล้วมันจะเข้าสู่ wave ถัดไป อ๋อนานอีกแล้ว อันนี้ได้อยู่ อินุล่างไหม โอเค พอ skill ว่าวนกลับมาก็จะล่างนะ สี่สิบแปดวิฮะ เนี่ยมันก็จะดึงกันบางทีถ้ามันเกาะไม่แตกหรือมีอุบิเหตุอะไรมันก็จะลากยาวหน่อย ลากยาวไปนาทีกว่าๆนะนาทีสิบวิมั้งมากสุด อ่ะอันนี้เกาะไม่แตกอีกแล้วโอ้โหยาวไป <laughs> ถ้าแบบนี้เพี้ยนหมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากรูที่ผมให้ดูใครที่ทำ แม่นยำให้กับอินุได้มากกว่านี้นะก็ทำไว้ เนี่ย อินุมันจะลากไล่เก็บได้อยู่ฮะ มันดึงโจ๊กไปสารมาอ่า วูบเข้าไปโคตรแรงเลยแอตตายิงดีครึ่งหลอด อ่าอันนี้น่าจะจบ อินุได้ turn ปับปับปับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เมื่อกี้ดันไปช้าห้องบอสกลางนะ หนึ่งนาทีอีกอะ มาเดี๋ยวเรา advance กว่านั้นครับ อ่าเนี่ยโจ๊กไม่ปาละ advance กว่านั้นคือห้องบอสนะฮะเอ้าเปลี่ยนไม่ทัน เราจะไม่ตีวิญญาณร้ายเราจะตีบอสเลยเราจะปล่อยให้โจ๊กมันโลดแล่น ข้อเสียของทีมนี้ไอ้ข้อเสียของการปรับ setting นี้คือถ้า มันเกาะไม่แตก มันก็จะ fail ได้ทันทีนะครับแล้วก็ปล่อยโจ๊กไป เนี่ยเดี๋ยวมันจะเกาะแตกจากปืนกลเองแล้วตอนลากออกไปเนี่ย แอตตาก็จะฆ่าโจ๊กได้ฮะ เนี่ยพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราจะไม่เสียเวลา ในการไปฆ่าโจ๊กก่อนอินุพอมันเข้ามา wave บอสเนี่ยมันจะไม่ต้องไป ลากเพื่อนไปตีเพื่อให้หมด skill นะ โอ้โหไม่ยอม skill อีกแล้วอะผมอยากดู Perfect เอ ไอ แบบ ตีบอสเลยอะ <laughs> เนี่ยมาสาดห้องนี้ แต่ไม่เป็นไรลากโจ๊กไปหน่อย เออโจ๊กจะได้รี skill มานะสาดได้ยังเนี่ยน่าจะยัง อ่า <laughs> ท้อเลย แล้วถ้าใครดูมาถามว่าไม่ใส่ แวมไพร์ได้ไหมถ้าไม่ใส่แวมไพร์เนี่ยต้องใช้ shield หลายๆเซตนะ ไม่งั้นโจ๊กสาดไปเองเนี่ยโจ๊กมันจะตายเองครับ เนี่ยใสๆฮะ โอ้โหเมื่อกี้มันดันใช้ skill ไปเอ้ย อาจจะต้องไปเพิ่ม damage แอตต้าอีกก่อนเนี่ย นานาทีนึงวะ นี่ไปเสียเวลาตอนโจ๊กไม่สาดนะเนี่ยยังได้นาทีนึง เออสาดหน่อยเพื่อน ไม่ตาย โอ้โหผิดคิวอีกแล้ว มันจะมีถูกคิวบ้างปะเนี่ย ผมจะรอจนกว่ามันจะ ได้คิวที่ต้องการนะ ไปช้าห้องอื่นแต่ห้องบอสคืออย่างไว แล้วก็ถ้าเป็นไปได้แอตตาก็ใส่วิวไปด้วยก็ได้นะ เห็นเป็นธาตุไฟแบบนี้แม่งก็ยังโดนโจ๊กสตันได้อยู่ ห้าสิบเจ็ดวิอ่ะ เนี่ยเวลาที่ดีที่สุดน่ะผมทำได้สามสิบห้าวินะ ติดท็อปร้อยด้วย เออมาขอมาดีๆหน่อยเพื่อน เรามาปิด เออนี่เปิดเกาะให้ด้วยไหม สวยๆป่ะ เออขอสวยๆนะห้องบอส สักพักเดี๋ยวโจสตันแอตตาทุกคน ด้วยความซิทคอมอุ้ยโชคดีไปโอ้แล้วก็เกาะไม่แตกอะ เกาะไม่แตกเลยเหรอเพื่อน โอ้ยยังได้อยู่นะ โจ๊กสาดมา เออไม่เป็นไรสาดได้ฮะ เออเออสวยงาม น่าจะสี่สิบเอ็ดวิป่ะ สี่สิบสี่เลยเหรอ เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้ใครที่รับได้กับการเฟล สามสิบรอบหนึ่งครั้งเนี่ย ก็เลือกปรับไปที่ ตีบอสก็ได้นะ แต่ถ้าใครที่อยากได้ความชัวร์มากขึ้นเฟลครั้งหนึ่งก็ไม่โอเคเป็น perfectionist เนี่ยก็ติ๊กตีวิญญาณร้ายก่อน เวลาเฉลี่ยที่ได้ก็จะอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งนาทีเหมือนกัน แต่เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน ถ้าเราตีบอสเลยมันก็อาจจะเฉลี่ยเร็วขึ้นอีกประมาณ สี่ห้า วิฮะ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด เดี๋ยวผมต้องลองลองเทสดูอีกทีนึง แต่ถ้าให้รอจนจบนี่น่าจะไม่ไหวฮะ อันนี้มัน perfect ปะเนี่ยไม่ได้ดูเลย สี่สิบเจ็ดวิ ไหนขอสวยๆหน่อยลูก ขอสวยๆหน่อยลูก เออปรูดปรูดหายปรูดหายไอ้เหี้ยไม่สาดเฉยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังพอได้อยู่ ปืนกลยังเปิดเกาะให้อยู่นะ เสียเวลาไปประมาณ สามวิบ้างเมื่อกี้ เนี่ยแม่งโดนละแอตตาโดน แกลนซิ่ง ไม่เป็นไรยวนยวนแอตตาบอกไหวอยู่ เออ เนี่ยถ้าเมื่อกี้ไม่เสียเวลาไปสามวินะ ตอนช็อตห้องนั้นนั้นเร็วกว่านี้อีก สี่สิบหก มารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายอ้าว จี้หมดพอดี เนี่ยฮะ เห็นไหมว่าการตีบอสเลยที่มันหลุดไปนาทีกว่าๆเนี่ย มันจะมีไม่กี่ตา แล้วมันก็จะมีพวกเวลาที่มันเร็วๆ สี่สิบวิอะไรเนี่ย เดี๋ยวมีให้เห็นแน่นอนถ้าเรา ใช้ทีมนี้แบบไม่ตีบอสนะ เนี่ยแล้วเวลาเฉลี่ยนะครับ ถ้าครบ สามสิบ ครั้ง ผมว่ามันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละ อาจจะเร็วกว่านี้หรือช้ากว่านี้ก็ ลองดูนะฮะ เราเป็นทีมแชร์ไอ้แชร์ทีมเนโค แบบไวๆสำหรับบ้าน end game แล้วกัน บ้านเด็กผมว่าทำไม่ได้แน่นอน เพราะว่า rune ดูดเลือดมันต้องใช้สองเซต แล้วมันต้องใช้แบบแรงด้วยนะ โจ๊กสันไม่ตายมันก็จะ ใช้ทีมอื่นดีกว่าฮะ อันนี้เก็บไว้ อันนี้ไว้ทำพวก rune นี้ เอาไว้ใส่ อ๋อ ไม่สวยเท่าไหร่ โอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับทีมลง เนโคโพลิส นะฮะ แบบไวๆ ใครอยากลองทำหรือว่าติดตรงไหนก็คอมเมนต์ถามไว้ได้แล้วกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย